สวัสดีครับวันนี้ผมอยู่กับรายการ ซักทีวีนะฮะ วันนี้ผมจะมารีวิวเกม ซิ่งสั่งตาย2นะครับ เดี๋ยวจะตัดคลิปนะฮะ ถ้าใครอยากโหลดก็มาโหลดได้นะขึ้นไปตัว ซิ่งสั่งตายมันก็จะขึ้นให้แบบนี้นะครับ เนี่ยครับมันจะขึ้นให้แบบนี้แล้วก็กดไปอันแรกเลยเขียนว่าซิ่งสั่งตายก็กดไปอันแรก มันจะขึ้นอย่างนี้ คนเยอะอยู่นะครับเล่น นี่ ครับ นี่ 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 นี่ครับนี่นะครับซิ่งสั่งตายผมจะมาโหลด นี่ของเจสันนี่ของ อุดม นี่ของไอ้โรนสองคน นี่ของไอ้นั้นที่มันเบิดของเจสันนะครับ นี่ครับอะตอมไฟ ดูนี่สิ ว่ารถแต่ง ผมไม่โหลด เดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะมารีวิวเกม Roller Coaster Tycoon นะครับ บอกไว้ก่อนเลย Roller Coaster Tycoon นะครับ ผมก็จะตัดคลิปรอม แล้วเราเสร็จแล้วก็จะได้ตัวนี้มาครับนี่ตัวนี้ เสร็จแล้วเราก็เข้ากันเลย ผมก็จะตัดคลิปอีกเช่น ก็ทำการดาวน์เสร็จแล้วครับ เจสัน
ขายอะไรวะ หอมแดงกระเทียม
จุดอ่อน เลือดผม ตอนแรกก็ทำวิธีการก่อนนะครับ นี่ผมมาเล่นให้ดูนะครับ นี่ครับ ฉากของผมเจอมาก
เอาพัดลมพัดให้ใครนะตรงชายไปนอนอยู่บนนู้นพัดลมพัดไปไหนไม่รู้
มันก็มีรถให้เลือกนะครับ3คันก่อน นะครับ นี่แค่คันนี้ยังซื้อไม่ได้นะครับ เพราะมันไม่ให้ซื้อมันต้องไปด่าน2นะครับ
อาบยัง
เดี๋ยวท่านจะเอาคันนี้
สีแดงนะสี
ท่านจะเอาคันนี้ดี
เดี๋ยว ก็เมื่อวาน
ผมว่าผมเอาคันนี้ดีกว่า แล้วแต่ท่านผู้ชมนะครับจะไปโหลดหรือไม่โหลดก็ได้ หรือท่านผู้ชมจะไป เอารถคันไหนก็ได้นะครับ ผมเลือกรถคันนี้ครับ ผมก็ทำการตัดคลิปเพื่อไปแข่งครับ ตอนนี้ก็เเข้าสู่การแข่งนะครับ ตอนนี้มันจะให้ทดสอบรถก่อนนะครับ เอ้ย เล่นยากนะเล่นง่ายมาก แต่คนที่เล่นไม่เป็นก็ ผมก็ รีวิวแค่นี้นะครับ